สวัสดีครับ วันนี้มา ลองรถอีกคันนะครับ เป็นเครื่องเก่าๆครับเครื่อง อี ที เก้าห้า มาลองดูว่าจะไหวไหม ผมตีไปแล้วแหละรอบนึง นี่ครับ ตีลากมาจากตรงนู้นครับรอบนึง เครื่อง อี ที เก้าห้า นะครับ มาดูว่าเครื่องเก้าแรงครึ่ง จะไหวไหมของลูกค้าทางไอ จังหวัดอุดรเรานี่แหละ อำเภอพิบูลรักษ์ครับ รถก็เสร็จแล้วครับผมมาลองตีโรตารี่ว่ามันจะไหวไหม นี่ผมก็ไถไว้ครับเนี่ย รอยผมไถไว้เมื่อเช้า ผมเข้าใจนะครับมาดูตัวรถครับตัวรถคร่าวๆ เรามีที่หุ้มที่อะไรให้อย่างดีครับ โรตารี่ครับ เราสามารถหยุดได้ครับโรตารี่ เอาลองเข้าเกียร์ดูเออ นั่นแหละครับเนี่ย ก็จะประมาณนี้ครับ อี ที เก้าห้า นะครับ เอาขึ้นอีก อืม เอามาลองดูครับ เพราะว่ามีลูกค้าถามมาเยอะครับว่า เครื่องเก้าห้าตีตีได้ไหมก็เนี่ยครับ ก็ลองดูครับ ประมาณนี้แหละครับ ดูครับดูควันขโมงเลย ก็พอได้อยู่ครับพอได้อยู่แต่ เครื่องนี่น่าสงสารมาก นี่ขนาดดินเป็นผงนะครับเนี่ยผมไถไว้เมื่อเช้าไถสองรอบเลย ตีได้ครับตีได้ถ้าไม่ซีเรียส ก็ประมาณนี้ครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ระบบครบพร้อม ไป นี่เครื่อง อี ที เก้าห้า ครับ อี ที เก้าห้า ก็แรงครับแรง แรงใช้ได้อยู่ แรงใช้ได้ครับ ถ้าได้เครื่องใหญ่ๆนี่ก็จะดีมากเลยครับ ละเอียดดีครับละเอียดดี ทำนาหว่านข้าว หยอดข้าวเนี่ยได้สบายครับ ตีได้สบาย ดูเสียงเครื่องครับดูเสียงเครื่องเลย